อันนี้ก็หมูอ้วนนะครับ มาหวัดดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้หมูอ้วนนะครับ จะพาไปดูบ่อที่กำลังสร้างใหม่เนาะนะครับ แล้วก็ระบบน้ำของฟาร์มหมูอ้วนนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะ มันเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะครับ เฮ้ย เหนื่อยหน่อย ก็จะทำสี่บ่อแล้วก็ขยายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนน้ำนะครับ ผมใช้สายไมโครเนาะ นะ ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ถังน้ำปูนนะครับ ก็คือให้น้ำหนูเนาะ แล้วก็ต่อไปปุ้นเลยนะครับ เส้นเล็กๆ ไปที่วาล์วในบ้าน ทีนี้น้ำก็ไม่ขาดแล้วครับ ไม่ต้องดูบ่อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะขยายไปเรื่อยๆเนาะ ท่านใดที่สนใจหนูก็ทักมาได้นะครับ